สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ อาหารสิงโตครับพี่น้อง <laughs> นะครับสายดิบ <laughs> นะครับก็ได้เนื้อมาเนาะพี่น้องเนาะสดๆเลยนะครับแล้วก็ ตับตับหวาน โอ้งามๆเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ทั้งเนื้อทั้งอะไรโอ้ย แดงใจวายเลยนะครับพี่น้องพูดนะ เบิ่งนะครับเด้อโอ้ย <laughs> ตับหวานกับเนื้อเอาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อมื้อนี้ขออนุญาตขออภัยแล้วกันนะครับไผบ่กินดิบเนาะครับเนาะมื้อนี้ขอเป็นสายดิบอีกมื้อนึงเนาะก่อนนะครับบ่ได้กินโดนแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึงสองอาทิตย์มั้งนะครับเนาะก็มีแนวแก้มมันก็จะมีอันนี้ได้กระเทียมดองมาคือเก่าพี่น้องนะครับยังๆอยู่เนาะกระเทียมดองของยายเพิ่นนะครับมีผักโอ้หลายเลยมาเป็นสวน <laughs> นะครับ ยอดมะละนะพี่น้องแล้วก็มะละมะละอาจจะเป็นพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ย นะครับพันธุ์ใหญ่ๆเมื่อก่อนได้พันธุ์น้อยมามื้อนี้ลองพันธุ์ใหญ่อีกทีนึงนะครับมีผักสะระแหน่ก็มีผักสะระแหน่ ผักสะเดาสดๆเลยนะครับพร้อมด้วย บักเลียไม้นะครับพี่น้องบักเลียนฟ้านะพี่น้องเนาะอ่อนๆเลยมาแซ่บๆนำกันนะครับบักแตงบักตัวนี้ก็มีนะครับ บักถั่ว นี่คือแก่ข้าว <laughs> มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเขากินกับข้าวเลยล่ะ ข้าวเหนียวอ่อนๆอืม มากับสายดิบบัดนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอาเว้าหลายจัดเลยบัดนี้ เอาหยังก่อนเนาะเอาตับก่อนเลยกัน แจ่วกับ แจ่วขี้เพี้ยขมๆนะพี่น้องเด้อ แจ่วขี้เพี้ยใส่ขัวหลายๆพุ่นน่ะขุ่นเลย หูย พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะพุ่นน่ะ นะครับเด้อขออนุญาตนะครับเด้อน่ะ สายโหดเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> อืม ยังได้บัดนี้ อืม แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> สายดิบ อืม อืม อืมลืมตอนนั้น เพิ่มความขมเข้าไปอีกนิดหน่อยพี่น้อง หน่อยหนึ่ง <laughs> ถ้วยน้อยเองนะครับมื้อนี้ ฉลองเคียงใหม่พี่น้อง <laughs> เคียงนี่เคียงใหม่ <laughs> ฉลองเคียงใหม่ อืม ผักขนาดไหน โอ้ สายดิบ อุ้ย อืม บรรยากาศก็ อยู่ในบ้านครับพี่น้องนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนส่งเขาจิตตกนะครับนี่ อืม เนาะ อืม อ่อนๆเลยครับเด้อ นี่อ่อนๆเลยอืม เมื่อก่อน ก้อยอืมแซ่บ บางทีไม่เป็นยาแล้วเพิ่นว่า อืมยังตกเนี่ย โอ้โห ตอนใหญ่ๆเลย อืม เข้มข้นครับ อืม พอดีเลยบ่แก่ พอดีขม อืม เอาหย่อนกัน สายขม อืม อืมบัด ซอย <coughs> ตอนบางๆนะครับ เนาะ <laughs> ผักสะเดา เนื้อสดเลย โอ้โหตอน ตอนพี่น้อง อืม อืมตัวนี้บริสุทธิ์มากอืม อาหารสิงโต อืม อืม ตก ตับหวานจ่วยๆแล้วพี่น้อง ตัวเนื้อสดเนาะเนาะ แซ่บด้วยครับเนื้อสด อืม สายดิบ ขอโทษนะครับเด้อ ได้บ่กินดิบก็ได้ สองอาทิตย์กินทีหนึ่งแล้วเนาะ ตอนใหม่ตัว ตอนใหม่ อืม อืม คักขนาดพี่น้อง เนื้อ มันละ อืม กินไปกินมาข้าวเลยพี่น้อง <laughs> ข้าวเดียวเบิด <laughs> ข้าว ข้าวเดียวเบิดไปแล้ว โอ้ อืม เพื่อสายดิบเลยพี่น้องเนาะ <laughs> เอาใจสายดิบ อืม อืม ต้องซอยบางๆครับ มันต้องหยาบ นี่แหละ คุยเลย อืม แซ่บของแท้พี่น้อง อืม เหลืออยู่ซ้ำหนึ่งพี่น้องบ่หลาย เราซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ คำสุดท้าย อืม แซ่บๆพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อน เผ็ด เผ็ดต้องเรียนใหม่วะ อืม ฉลองเขียงหน่อยไหมได้เขียงมาใหม่งามๆพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะกะมะละก็ยังเหลืออยู่นะครับ กินไปสองสามหน่วยนะครับผักกันเหลือหลายนะครับ กินได้เอาซ้ำเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะนะครับอย่าว่ากันเด้อนะครับ เผ็ดเผ็ดบ่เรียมใหม่กับแจ่วนะคือ นะครับกินมือใหม่กับไปเผ็ดเผ็ดนะครับ พอดีฝ่าขึ้นฝนสิมาพอดีนะครับเอาซ้ำนี่ก่อนเนื้อก็ยังอยู่ หน่อยนึงนะครับบ่หลายดอกครับ นะครับ เดี๋ยวไปกินอีกทีนึงนะครับ เอานะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอ่าท่านใดบ่กินดิบนะครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็เป็นอาหารสิงโตนะครับนานๆที่กินนะครับเนาะอย่าว่ากันนะครับเด้อนะครับ เอาจะได้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณอ่าทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และก็ทุกคอมเมนต์นะครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ อ่าขอบคุณหลายนะครับเด้อนะครับ ช่องฮ่องป่งก็ดีใจได้หลายนะครับพี่น้องที่พี่น้องให้เขามาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ เอาคือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามหรือว่ากดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ